ยางพาราไทยสู่สากล
ปลูกยางพาราเนี่ยมันใช้อยู่ประมาณสัก5 ปีก็เก็บผลผลิตได้แล้ว
ยางอาจจะมีอายุไปถึง100 ปี คนอาจจะมีอายุน้อยกว่าต้นยางก็ได้นะครับ
ตัวนี้มีประโยชน์ก็คือไม่ให้ดินแห้งมันเย็นน้ำยางจะไหลดีคนอายุ60จะหมดหวังผมยัง75แล้วผมยังสู้ต่อ
โห มันมีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย คือเรื่องของการเกษตรเดี๋ยวนี้ค่ะ ในโลกออนไลน์มีเยอะแยะมากมายที่ให้เราไปหาความรู้นะคะ แต่ว่าคลิปที่แอนกำลังดูเนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะเอาน้ำยางพารา โดยที่เราไม่ต้องกรีดหน้ายางเหมือนที่เราเคยเห็นนะคะ ซึ่งการปลูกแบบนี้เขาบอกว่าได้ยางคุณภาพด้วย แล้วก็ยังยืดอายุต้นยางได้อีกนะคะ เอาเป็นว่าแอนได้ยินมาว่ามีคนคนหนึ่งเขาเป็นเกษตรกรต้นแบบอยู่ที่จังหวัดลำพูน แล้วเขาจะให้ความรู้เรื่องนี้ได้อย่างดีเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อาจารย์ณรงค์กาปัญญาข้าราชการบำนาญที่หลังเกษียณก็ได้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว ใช้พื้นที่ประมาณ 10 ไร่ในอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ตัดสินใจปลูกต้นไม้ต้นสุดท้ายในชีวิต แต่ต้องไม่ใช่ไม้ผลแล้วเพราะไม่อยากใช้สารเคมีค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปหาความรู้กับเพื่อนที่ภาคใต้และมาเลเซีย จนเลือกยางพารานี่แหละค่ะที่จะเป็นต้นไม้เศรษฐกิจของบ้านเริ่มปลูกกันมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ 20 ปีแล้วนะคะ ในปีแรกเริ่มเก็บน้ำยางก็ใช้วิธีกรีดแบบทั่วไป แต่ปัญหาก็คือไม่เชี่ยวชาญค่ะ ก็เลยหาวิธีอื่นมาทดแทน โดยใช้ฮอร์โมนเอทิลีนค่ะ
แต่ตอนนี้ผมใช้วิธีเจาะผ่านมาอยู่15 ปีแล้วถ้ากรีดเนี่ย ผมกรีดไม่เป็น มันเข้าเนื้อ แล้วก็ทำให้ต้นยางเสียเร็ววิธีการเจาะ เราก็เติมเอทิลีนเข้าไปประมาณ2 วัน เราก็เริ่มเจาะ ทีนี้เอทิลีนตัวนี้ต้องเป็น 99.99 ห้ามเอาสารตัวอื่นมาปน กระเป๋าตัวนี้ต้องการแสง UV ด้วย เผื่อ สารมันจะเสีย แล้วก็เราก็เจาะ เติม10 วันครั้ง เราก็เริ่มเจาะลงเจาะนะ
เจาะง่ายๆแค่นี้เลยอาจารย์
ครับแค่นี้ออกมาละ ทีนี้การให้น้ำหมักก็เหมือนกัน เราจะให้น้ำหมักอะไรบ้างที่มันมีประโยชน์ต่อต้นยางผมก็เห็นกยท หมักปลาหมอคางดำ ผมก็สนใจ เพราะว่ามันได้ทั้งเนื้อทั้งกระดูกเพราะนั้นได้ตัวนี้มาปุ๊บ เราไปลองทดลองดูปรากฏน้ำยางมันขึ้นมาประมาณ 15% นะครับหมักแล้วพ่นลงดิน พ่นทั้งลำต้น แล้วพ่นทั้งใบข้างบนแต่ข้างบนนี้ผมใช้โดรน มีครอบครัวหนึ่งนะครับปลูกลำไยหมดพ่อเนี่ยขอปลูกต้นยางพ่อบอกว่าเนี่ยที่เนี่ยก็ที่ของฉันนะ อยากจะปลูกต้นยางลูกไม่ให้พ่อปลูกรอบสวน500 ต้น ปรากฏขณะนี้ ลำไยราคาถูกอ่ะ พ่อเก็บน้ำยางได้เป็นค่าอาหารนะ ให้หลานไปโรงเรียนนะเป็นค่าเทอมให้หลานไปโรงเรียนนะค่ากินกับข้าวในหมู่บ้านในบ้านนะ เขาใช้ได้อะเพราะนั้นต้นยางเป็นต้นที่ ให้ประโยชน์กับชีวิตเรามาก
สำหรับขั้นตอนการเจาะน้ำยางพาราด้วยการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนมีดังนี้ค่ะ เลือกด้านที่มีเปลือกต้นยางหนาจะได้น้ำยางที่มากกว่า ตอกติดตั้งอุปกรณ์ให้ฮอร์โมนเอทิลีนกับต้นยาง เติมเอทิลีนเข้าไปในอุปกรณ์ประมาณ 120 ซีซี แล้วก็ปล่อยไว้ 1 วันค่ะ วันต่อมาเริ่มเจาะเก็บน้ำยางพาราได้ 1-2 วัน หรือจนกว่าน้ำยางจะหยุดหรือเต็มถ้วยได้น้ำยางพารา 1-1.5 ลิตรต่อถ้วย พักต้น 2 วัน เริ่มเจาะเก็บน้ำยางใหม่ ครบ 10 วัน เติมฮอร์โมนเอทิลีนอีกรอบ วนซ้ำแบบนี้ได้ตลอดอายุต้นยางเลยค่ะผอ.การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า สวนของอาจารย์ณรงค์เป็นต้นแบบการปรับตัวของเกษตรกรสวนยางที่ดี การใช้เอทิลีนนอกจากจะส่งผลดีโดยตรงต่อคุณภาพ และปริมาณน้ำยางที่เก็บเกี่ยวได้แล้ว ก็ยังมีส่วนช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงาน ลดค่าใช้จ่าย รวมถึงลดปัญหามลพิษ และเป็นรายได้อีกทางในช่วงราคาพืชผลตกต่ำ
การเจาะแบบนี้เนี่ยการนำน้ำยางออกแบบนี้เนี่ยสังเกตนะครับหน้ายางจะไม่เสียหายหน้ายางจะอยู่แบบเดิมสามารถเจาะได้เรื่อยๆยางอาจจะมีอายุไปถึง100 ปีคนอาจจะมีอายุน้อยกว่าต้นยางก็ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสวนยางเนี่ยอยู่ในระบบวนเกษตรแบบนี้เนี่ยสามารถปลูกพืชอย่างอื่นแล้วก็เป็นรายได้อย่างมั่นคงให้กับเกษตรกรได้ครับผม
จริงๆ แล้วเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราลองเปิดใจวิธีการใหม่ๆ ดู อาจจะทำให้เราได้เห็นว่าวิธีการแบบนี้มันมีดียังไง และส่งผลดีแบบไหน ได้คุณภาพของยางพาราเป็นยังไง ผลผลิตเป็นแบบไหน และอาจจะเพิ่มรายได้ให้กับเราก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ แน่นอนแหละค่ะว่ายางพาราไทยของเราก็จะยืนหยัดอยู่บนเวทีโลก และก็ส่งออกไปสู่สากลได้ และที่สำคัญนะคะก็จะทำให้เรานั้นมียางพาราไทยที่มีคุณภาพไปอีกนานเท่านานเลยค่ะ